สวัสดีค่ะ มื้อนี้อ้อมได้ลาบเนื้อจ้ะ บ่ได้ไปตลาดจ้ะ เนื้อเหลือมื้อวานนะจ้ะ เนื้อเหลือมื้อวานก็เลยมาเฮ็ดเป็นลาบจ้ะบ่ได้ไปตลาดจ้ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า ลาบเนื้อเสือน่ะจ้ะ เนื้อติดมัน ตอนแรกว่าจะไปตลาดนะจ๊ะ ไปซื้อผักไปซื้อกับข้าว แต่ที่นี่ฝนตกจ้ะ ตกบ่เซาจักเทื่อ ก็เลยบ่ได้ไปจ้ะ มันมืดบ่จ้ะพี่น้อง ขอโทษด้วยจ้า คือจะเก่าเหรอจ้ะ หั่นปลุกนอนจ้ะ ส่วนอ้ายเพิ่นไปหาปลาจ้ะ มื้อวานได้ลวกเนาะจ้ะ มื้อนี้ได้ลาบ มื้ออื่นอ้อมก็ไปโรงพยาบาลจ้ะ 7 โมงเช้าก็ออกจากบ้านแล้วจ้ะ กว่าจะฮอดโรงพยาบาลก็ประมาณ 8 โมงครึ่งจ้ะ รถติดจ้ะ หมอนัดเดือนละเทื่อจ้ะ อ้อมเป็นความดันจ้ะ แล้วก็เบาหวาน มื้อนี้อ้อมก็มีข่าวดีมาเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะ ข่าวดีในรอบปีเลยจ้ะ
ได้เยอะมาก ปลาได้เยอะมากเลยแม่
เนาะ
ได้เยอะ ลุงตุ๋ยให้แล้ว เอาไปชาร์จต่อ อันนี้มาพักเดี๋ยวไปอีก โอ้ ตะกี้นึกว่าจะได้เขียดให้แม่แล้ว ไปละ เดี๋ยวหนูเอาไปก่อน เดี๋ยวมาพักก่อน หนูนะ
ข่าวดีของอ้อมก็คือ พ่อฮั่นปุกได้กลับบ้านแล้วจ้ะ ได้มื้อกลับวันที่ 20จ้ะ ก่อนหน้านั้นเพิ่นสิได้กลับตั้งแต่เดือนพฤษภาจ้ะ มาที่นี่ก็มาถูกปิดประเทศ จากเดือนพฤษภาก็เลื่อนมาเป็นเดือนมิถุนาจ้ะ ต้นเดือนมิถุนาก็บ่ได้กลับอีก แต่ที่นี่มื้อวานเพิ่นโทรมาหา เพิ่นโทรมาว่าสถานทูตโทรมาหาจ้ะ สถานทูตโทรมาว่าได้กลับวันที่ 20จ้ะ แล้วมื้ออื่นวันที่ 18ก็สิไปเดินเรื่องอยู่สถานทูตจ้ะ อ้อมกับพ่อฮันกุกบ่ได้พ้อหน้ากันบ่ได้อยู่นำกันจ้ะ ปีกว่าละจ้ะ ปีกายเนาะจ้ะ ประมาณเดือนกุมภา พ่อฮันกุกมารับอ้อมไปเกาหลีจ้ะ รับไปเกาหลีแล้วอ้อมท้องจ้ะ มีฮันกุก ประมาณได้2 เดือน 3 เดือน อ้อมก็กลับมาบ้านเฮา มาฝากท้อง ตั้งแต่อ้อมคลอดลูกมาพ่อกับลูกบ่ทันได้เห็นหน้ากันจักเทื่อจ้ะ พ่อฮันกุกเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศเกาหลีจ้ะ กลับมาวันที่ 20ก็สิกักตัวอีก 14 มื้อเนาะจ้ะ กักตัว 14 มื้อสิได้มาหาลูกหาเมียก็น่าจะเป็นวันที่ 5 ที่ 6 กรกฎาคมพู้นละจ้ะ หลังจากกักตัวแล้ว กลับมารอบนี้ก็คือกลับมาพัก 3 เดือนจ้ะ ครบ 3 เดือนแล้วเพิ่นก็ไปใหม่จ้ะ เพิ่นต่อสัญญาอีก 5 ปีจ้ะ บัดนี้ถ้าอยู่ต่ออีก 5 ปีก็สิเป็น 10 ปีจ้ะ 10 ปีก็สิกลับมาอยู่บ้านเฮาล่ะจ้ะ เพิ่นโทรมามื้อวานเพิ่นก็ว่า โทรมารอบแรก อ้อมนอนหลับ เพิ่นก็เลยบ่ทันได้คุย แล้วทีนี้อ้อมตื่น อ้อมก็เลยโทรกลับ เพิ่นก็เลยว่า บ่ฮู้ว่าสิเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย อ้ายมีเรื่องสิบอกอีหล่า ซั่นเพิ่นว่า อ้อมก็เลยว่า อิหยัง สถานทูตโทรมาแล้วว่าซั่น เขาให้อ้ายกลับวันที่ 20 ว่าซั่น เป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายเพิ่นว่า อ้อมก็เลยว่า เอ้า ก็ข่าวดีเนาะ <laughs> มื้ออื่นเพิ่นก็สิไปเดินเรื่องเดินเอกสารอิหยังของเพิ่นล่ะจ้ะ ซื้อตั๋วเครื่องบินซื้อหยังของเพิ่น นี่จ้ะ ข้าวเหนียว <laughs> น้องบีมไปหาปลาอีกรอบนึงว่าหั่นจ้ะ ได้มาอีกหลายเติบอยู่ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ อ้อมก็ขอลาไปก่อน ฝากพี่น้องเนาะจ้ะ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้อ้อมนำเด้อจ้ะ ผิดพลาดหม่องใดก็ขออภัยนำจ้ะ ติเตือนเข้ามาได้จ้ะ อ้อมสิปรับปรุงและแก้ไขให้มันดีขึ้นเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้อ้อมก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ